สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao Rin นะครับ อันนี้คือถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ฝั่งขาเข้า มุ่งหน้าไปขึ้นทางด่วนนะครับ ไปดินแดง ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ไปขึ้นทางด่วนไปบางนาไปท่าเรือ หรือว่าดาวคะนองนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นด่านเก็บเงินค่าทางด่วนนะครับ จะขึ้นทางด่วนไปดาวคะนอง ด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับ ฟรีนะครับนี่ เนื่องในโอกาสอะไรทำไมถึงฟรีอ๋อ เป็นวันสำคัญนะครับ วันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษาแน่ๆเลยเขาถึงให้ใช้ทางด่วนฟรีนะ แต่ว่าทางด่วน กาญจนาภิเษกนี่ไม่ฟรีนะ นี่ทางด่วนดินแดงนะครับ มุ่งหน้าไปดาวคะนอง ขึ้นจากวิภาวดีรังสิตนะครับ นี่ ก็จะเห็นตึกใบหยกอยู่ข้างหน้านี้นะครับนี่ นี่คือตึกใบหยกสองนะครับ เป็นตึกที่สูงเป็นอันดับ สี่หรืออันดับเท่าไหร่นะ ของกรุงเทพมหานครนะครับ ตึกใบหยก อันนี้คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับมาให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง นะครับ บรรยากาศก็ดีดีวันนี้นะครับไม่ร้อน ไม่มีแดดนะครับ มันก็ดีอย่างนะมันภาพมันจะได้ไม่ย้อนแสงนะครับไม่มีแดดแบบเนี้ย มันถ่ายมันก็เป็น เขาเรียกว่ามันเป็นมุมเดียวกันหมดเลย มันไม่มีแสงแดดสาดส่องเข้ามา นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับ ขึ้นมาจากดินแดง ก็ถือว่าวิ่งกันสบายเลยนะครับ ออกถนนพระรามสี่นะครับ ไปคลองเตยไปลุมพินีออกซ้ายไปนะครับ ท่าเรือบางนาดาวคะนองก็ตรงไป ถือว่าการจราจรนี่สีเขียวตลอดเลยนะครับ ก็วิ่งกันได้สบายเลยนะครับบนทางด่วนวันนี้ ทางด่วนเขาก็ให้ขึ้นฟรีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันเข้าพรรษานะครับวันนี้ที่ผมรีวิวอยู่เนี่ย ท่าเรือบางนานะครับออกซ้ายไป ไปทางซ้ายนะครับท่าเรือบางนา มาทางขวาก็จะไปดาวคะนองไป บางโคร่ไป สาทร แจ้งวัฒนะนะครับตรงนั้นเนี่ย รถเมล์หนึ่งสามแปดนะก็วิ่งบนทางด่วน ฝนก็ยังลงเม็ดกันอยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับ ถนนพระรามสามช่องนนทรีนะครับนางลิ้นจี่ ให้ออกตรงซ้ายนี้นะ ออกซ้ายไปข้างหน้าเนี่ย ไปถนนพระรามสามนะครับไปช่องนนทรี คลิปนี้ผมก็จะขึ้นสะพานพระรามเก้าเหมือนเดิมนะครับ ทางออก ถนนสาธุประดิษฐ์นะครับออกซ้ายไปหนึ่งกิโลเมตรข้างหน้าเนี่ย สาธุประดิษฐ์ รัชดานะครับพระรามสาม ทางฝั่งขวามือนะก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลพระรามสามนะ ด้านขวานะครับ นี่นะครับเซ็นทรัลพระรามสาม ดาวคะนองนะครับตรงไป ไปขึ้นสะพานพระรามเก้านะครับ ข้ามไปฝั่งธนบุรี ไปพระรามสองนะครับ ขึ้นทางด่วนมาจาก ดินแดงนะครับ นี่คือสะพานแขวนนะครับสะพานพระรามเก้า ก็กำลังมีการก่อสร้างกันอยู่นะครับกับสะพานตัวใหม่ สะพานคู่ขนานนะครับ นี่คือสะพานพระรามเก้านะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ดูมุมสูงกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ